สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม วันนี้จะเสนอข่าว ยิ่งน่าห่วง ยอดโควิด สิบเก้า วันนี้ ยอดเสียชีวิตพุ่งอีก เจ็ด ราย พบติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ราย ทำให้สถานการณ์ติดเชื้อระลอกเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทรุดลงอย่างต่อเนื่อง ยอดติดเชื้อสะสมใกล้แตะ สองหมื่น รายแล้ว รายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ล่าสุด วันนี้ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันสิบสี่ สถานการณ์ยิ่งทรุด โดยยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พบหลักพันอย่างต่อเนื่อง รายงานอัปเดตสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จากศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ สบค ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันสิบสี่ หรือยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้ว่า ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มถึง เจ็ด ราย อีกทั้งยังพบจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ราย ทำให้มียอดผู้ป่วยยืนยันสะสมแล้วจนถึงวันนี้ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบสาม ราย สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ระลอกเดือนเมษายน วันนี้สามารถแบ่งออกเป็นการติดเชื้อในประเทศทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ราย เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริหารบริการ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ราย การค้นหาเชิงรุกในชุมชน หนึ่งร้อย ราย รักษาหายแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย ส่วนสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง เมษายน สองพันสิบสี่ พบว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่ม หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ราย ทำให้ในระยะเวลา ยี่สิบ วันของการระบาดระลอกใหม่มีผู้ติดเชื้อสะสมไปแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ ราย การระบาดครั้งนี้ถือเป็นการระบาดที่รวดเร็วและรุนแรงอย่างมาก เมื่อเทียบกับการระบาด สอง เมื่อเดือนธันวาคม สองพันสิบสาม ระยะเวลา สาม เดือนครึ่ง มีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบหก ราย ปัจจัยสำคัญของการแพร่ระบาดระลอกใหม่ครั้งนี้อยู่ที่อาการและเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งที่ผ่านมาการโรคระบาดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนั้น ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะแสดงอาการตั้งแต่ระดับความรุนแรงน้อยไปถึงระดับความรุนแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นการคัดจมูก เจ็บคอ ไอ และมีไข้ ส่วนบางรายที่มีอาการรุนแรงมาก จะมีอาการปอดบวม หรือหายใจลำบากร่วมด้วย โดยอาการที่พบบ่อยที่สุดคือ มีไข้ วงเล็บ ไข้สูงติดต่อกัน สี่สิบแปด ชั่วโมง ไอแห้งๆ ไม่มีเรี่ยวแรง หอบเหนื่อย ไอมีเสมหะ หายใจลำบาก เจ็บคอ ปวดหัว จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส แต่ในรอบนี้พบอาการโควิดใหม่เพิ่มเติมคือ หลายรายหลายรายมีอาการตาแดง น้ำมูกไหล ไม่มีไข้ บางรายมีผื่นขึ้น หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้งด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ